ก็สำหรับวันนี้เนาะคลิปนี้พามาชมวิถีของชาวไร่ชาวนา สำหรับ คุณพ่อเขาก็นี่แหละทำนาอยู่ข้าง บ้านนี่แหละเพราะว่า นากับบ้านก็ติดกันเนาะ แล้วก็รวมไปถึงวัดด้วย แล้วก็บริเวณนี้เขาก็มีการแบ่งที่ขายด้วยบริเวณนี้ ก็ฝนมันตกบ่อยก็เลยต้องทำนาแบบ เขาเรียกว่า หว่านตมหว่านนาตม โดยคุณพ่อเขาก็หว่านข้าว นะ เป็นวิถีดั้งเดิมที่เราเคยหว่านโดยไม่ใช้เครื่องพ่นเนาะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น รถไถเดินตามแต่ก่อนเราใช้วัวควายเนาะในการไถนา แต่ทุกวันนี้ก็ใช้รถไถเดินตามเนาะในการไถ ไถหว่าน โดยใช้คาดเหล็กแต่ก่อนก็จะเป็นคาดไม้ อ่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นคาดเหล็ก ก็จะประมาณนี้ ก็โดยรวมทั่วไปก็ ก็สะดวกสบายมากกว่าเดิมแต่ก็ ต้องใช้ทุนในการลงทุนเยอะ โดยปกติแล้วแต่ละไร่เนี่ย ลงทุนก็ไร่หนึ่งก็ตกไร่ละ ห้าพันเนาะ ไร่ละห้าพันเลยรวมค่าใช้จ่ายในการค่าแรงด้วยแล้วรวมต่างๆโดยใช้รถไถเดินตามแล้วก็รถไถ รถไถใหญ่ด้วยของคุณพ่อเขามีรถไถของตัวเอง แต่นานาเขาเป็นนาเช่าเฉยๆนาเขาเขาต้องเช่าต่อปี อ่านี่แหละคือการ ดำรงชีวิตของคนเรา ก็ต้องสู้กันไปเนาะ นำวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนามานี่แหละวิถีธรรม ธรรมชาติ ธรรมะ คงคู่กันไป ก็อุปกรณ์ปกติเครื่องพ่นข้าวมันก็มีอยู่แต่พ่อก็ใช้แบบ ใช้มือ ใช้มือมันจะทำให้ข้าวเนี่ย สม่ำเสมอมากกว่าเครื่องเครื่องบางทีอ่ะมันเป่า เป่าแรงเกินไปแล้วก็ อ่า หนาบ้างบางบ้าง บางที่ก็เกิดเยอะบางที่ก็เกิดน้อยประมาณทำนองนี้เนาะ เมื่อมีชาวไร่ชาวนาทำนาเห็นไหมมีนกเอี้ยงมาหากินด้วย หากินแมงหากินจิ้งหรีดเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ น้องดิ๊ก นี่บ้านน้องดิ๊ก <laughs> น้องดิ๊ก น้องดิ๊ก น้องดิ๊กว่าไงลูกฮะ น้องดิ๊กว่าไง ดิ๊กดิ๊ก ดิ๊ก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 อืม เฮ้ยสวัสดีครับอืมสวัสดีครับสวัสดีครับบ้านน้องดิ๊ก บ้านน้องดิ๊กอ่า นี่แหละบางวัน แม่เขาก็ปล่อยไปเล่นไปเที่ยวไปหา อืม อ่า บ้านของดุกดิก ที่เคยลงคลิปนั่นแหละ ก็นี่แหละวิถีชีวิตชาวนาเนาะฝั่งนู้นเขาหว่านเสร็จแล้วแต่ฝั่งนี้ก็ยังไม่หว่านเนี่ยเพราะว่าฝนมันตกตกบ่อย เนี่ยฝนเพิ่งหยุดแค่เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานก็ตก แล้วก็วันนี้ฝนเพิ่งหยุด เนี่ยนาตม เขาสูบน้ำขึ้นมาจากสระ สูบน้ำขึ้นมาจากสระนู่นด้วย ฝั่งนู้นอ่ะมันเป็นสระน้ำลึกประมาณสามเมตรนะ ความกว้างประมาณยี่สิบเมตรยี่สิบคูณยี่สิบเลยลึกสามเมตรอ่ะ เขาก็สูบน้ำขึ้นมา มาแล้วก็ใส่ใส่ให้มันเต็ม ทีนี้ก็เวลาเวลาคาดเวลาไถมันก็จะได้ง่ายขึ้น เป็นการทำนาสมัยสมัยก่อนน่ะสมัยก่อนฝนตกต้องตามฤดูกาล มันก็เลยทำให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรความ ชุ่มฉ่ำของดินความเขาเรียกว่าอะไรนะ ดินมันอมน้ำเนาะดินอมน้ำแล้วทำให้ มีความชื้นแล้วก็สามารถคาดไถง่ายโดยใช้วัวใช้ควายในการไถ นะ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะ ใกล้เสร็จแล้วคุณพ่อเขาก็หว่านมาใกล้เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ถือว่า ขนาดหญ้าเยอะๆเนาะเวลาไถเสร็จแล้วเวลากบลงไปที่ดินก็เป็นปุ๋ยไปเลย เราเวลาไถอย่างนี้เราไม่ต้องไม่ต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไอ เผาเผาหญ้าเลย ปกติเขาก็ไม่ให้เผาอยู่แล้วในเรื่องการเผาหญ้านั่นแหละอันนี้พ่อเขาทำเป็นปุ๋ยไปเลยการไถกบอย่างเงี้ยนี่แหละเป็นถูกต้องของหลักเกษตรเขาแหละ ไถกบลงไปเลยถึงแม้ถึงแม้วัชพืชมันจะไม่ตายหมด อ่ามันก็สามารถเป็นปุ๋ยได้เน่าเปื่อยอยู่ในน้ำเนี่ย เขาหมักหมมอยู่เป็นอ่าเป็นพืชเป็น อ่าเป็นปุ๋ยต่อไป นกเอี้ยงอิ่มใหญ่เลยมั้ง <laughs> ตอนนี้นกเอี้ยง นกเอี้ยงกำลังหากินจิ้งหรีด มีตัวเดียวนะ เห็นนกเอี้ยง นกเอี้ยงดำ ตรงโอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งรถไถใหญ่นู้นน่ะ พ่อเขากำลังปั่นอยู่ฝั่งรถไถใหญ่นั่นแหละ พ่อกำลังปั่นอยู่นกเอี้ยงเยอะ อ่า อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากพามาชมการไถนา หว่านข้าว อ่าแบบสมัยใหม่โดยการใช้รถไถ แต่ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมก็ อ่าใช้วัวใช้ควายเนาะแต่นี่กลายมาเป็นอ่าเขาเรียกว่านี่แหละเขาเรียกว่าควายเหล็ก นี่แหละเรียกควายเหล็กก็คือรถไถเดินตาม แล้วก็มีรถไถแบบนั่งขับด้วย อ่ามีสองชนิดที่เขาใช้กัน เพราะว่ามีการหว่านแบบ อ่าแบบแบบตมหรือหว่านแบบที่มีน้ำ คือเวลานั้นก็หว่านเสร็จปุ๊บเราก็ต้อง อ่าเอาน้ำออกเนาะนู่นบริเวณนู้นที่เขา อ่า ปล่อยน้ำออก นี่แหละ ถ้าน้ำขังแล้วข้าวจะไม่เกิดเนาะ เพราะว่าข้าวเนี่ยเขาต้องไปแช่ก่อน ข้าวต้องไปแช่ก่อนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามฝากกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องของเราได้นำเสนอเรื่องราวชีวิต วิถีธรรม ในเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมะ ต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณมากจ้า